สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจูนนะคะยังมาสอนเกี่ยวกับเรื่องปริมาตรของกรวยนะคะ เนื่องจากนะคะ กรวยมีความสัมพันธ์กับปริมาตรของทรงกระบอกนะคะ ดังนั้นกรวยจะเป็นหนึ่งในสามของปริมาตรทรงกระบอก นั่นก็คือเศษหนึ่งส่วนสามพาย r ยกกำลังสอง h นั่นเองพาย r กำลังสองมาจากกรวยเนี่ยฐานของเขานะคะเป็นรูปวงกลม ดังนั้นเราจึงใช้สูตรพื้นที่วงกลมนั่นก็คือพาย r ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ ส่วน h เราจะแทนด้วยความสูงของกรวยนะคะ ดังนั้นปริมาตรของกรวยก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสามพาย r ยกกำลังสอง h เมื่อ r แทนรัศมีของฐานของกรวย และ h แทนความสูงของกรวยค่ะ นอกจากนี้แล้วคุณครูก็ยังทบทวนเกี่ยวกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ เนื่องจากถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดสูงตรงมา เราต้องใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาช่วยในการหาความยาวด้านที่เราต้องการนะคะ ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ ความยาวกำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉากมีค่าเท่ากับผลบวกของความยาวกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากทั้งสองด้านค่ะ เมื่อ C แทนความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก A และ B แทนความยาวของด้านประกอบมุมฉาก เราก็จะได้ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสอง หรือเวลานักเรียนจำจะจำ A B C ค่ะ จำด้านตรงข้ามกำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉากทั้งสองด้าน จับมายกกำลังสองแล้วเอามาบวกกันนะคะ ด้านไหนเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ มุมฉากอยู่ด้านนี้ ถูกไหมคะ ด้านตรงข้ามมุมฉากก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมุมฉากนั่นก็คือด้าน C นั่นเองนะคะ ด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านที่ยาวที่สุดนะคะ ดังนั้นหาด้านตรงข้ามมุมฉากให้เจอแล้วจับสองด้านที่เหลือยกกำลังสองแล้วเอาเขามาบวกกันนั่นเองนะคะ คำว่าด้านประกอบมุมฉากคือต่อกันแล้วเกิดเป็นรูปมุมฉากนะต่อกันแล้วเกิดเป็นรูปมุมฉาก นี่คือด้านประกอบมุมฉากนะคะ ด้านที่ต่อแล้วเป็นมุมฉากจะเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากเนาะ โอเคนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ถ้วยไอศกรีมโคนรูปกรวย สูง สิบสี่ เซนติเมตร เส้นผ่านศูนย์กลางภายในได้ยาว เจ็ด เซนติเมตร จะจุไอศกรีมได้เท่าไหร่ คำว่าจุไอศกรีมในที่นี้ก็คือปริมาณไอศกรีมที่อยู่ในถ้วยรูปกรวยนะคะ อ่า ข้อนี้โจทย์กำหนดอะไรมาลูก โจทย์กำหนดความสูงของกรวยมาแล้วนะคะ ไอศกรีมนะคะ สูง สิบสี่ เซนติเมตร กำหนดอะไรมาอีก กำหนดเส้นผ่านศูนย์กลางภายในมา ยาว เจ็ด เซนติเมตร ถ้ากำหนดเส้นผ่านศูนย์กลางมานะคะ เรายังไม่สามารถแทนค่าลงไปในสูตรปริมาตรกรวยได้ เนื่องจากสูตรปริมาตรเนี่ยเขาใช้ r กำลังสอง ซึ่ง r แทนรัศมีใช่ไหม ดังนั้นเราต้องหารัศมีจากเส้นผ่านศูนย์กลางก่อนนะคะ รัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางนะ แล้วจับเส้นผ่านศูนย์กลางมาหารด้วยสองนะคะ อืม กรวย มีเส้นผ่านศูนย์กลาง เจ็ด เซนติเมตร นะคะ จะมีรัศมีเท่าไหร่ รัศมีเกิดจากเส้นผ่านศูนย์กลางหารสองนั้น เจ็ดหารสอง ก็มีค่าเท่ากับ สามจุดห้า เซนติเมตร หรือบางคนอยากใช้เศษเจ็ดส่วนสองนะคะ ในการคำนวณก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหา อ่า รู้รัศมีแล้ว รู้ความสูงแล้วว่ากรวยสูงเท่าไหร่คะ สิบสี่ เซนติเมตร ดังนั้นเราสามารถหาปริมาตรของกรวยได้เลย ปริมาตรของกรวย เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม พาย r ยกกำลังสอง h นะคะ เมื่อแทนค่าพายเราจะเปลี่ยนเครื่องหมายเท่ากับเป็นค่าประมาณนะคะ ก็เศษหนึ่งส่วนสาม ในข้อนี้พายสามารถใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ได้ เพราะสามารถตัดกับความสูง ส่วนเจ็ดตัวนี้จะตัดรัศมีหรือตัดความสูงก็ได้นะคะ รัศมีกำลังสองก็ต้องคูณรัศมีสองครั้ง แล้วก็คูณความสูง อ่ะ เจ็ด สอง สิบสี่ เสร็จแล้วเราก็หาผลลัพธ์นะคะ สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า ได้ สิบสองจุดสองห้า ถูกไหม สอง คูณ ยี่สิบสอง เป็น สี่สิบสี่ เอา สิบสองจุดห้า อ่า สิบสองจุดสองห้า คูณกับ สี่สิบสี่ ได้ ห้าร้อยสามสิบเก้า เนาะ แล้ว ห้าร้อยสามสิบเก้า หารด้วยสาม ก็จะมีค่าประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหกหกหก นะคะ จุดหกซ้ำ ดังนั้นเราก็จะปัดขึ้นไปเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหกเจ็ด ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้น ถ้วยไอศกรีมทรงกรวย จะจุ ไอศกรีมได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ด ลูกบาศก์เซนติเมตร ตัวอย่างที่สองค่ะ จงหาปริมาตรของกรวยอันหนึ่ง ซึ่งสูงเอียงยาว สิบเจ็ด เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางยาว สิบหก เซนติเมตร ข้อนี้บอกอะไรมาคะ ข้อนี้โจทย์บอกสูงเอียง ยาว สิบเจ็ด เซนติเมตร บอกเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สิบหก เซนติเมตร เขาถามอะไร ถามหาปริมาตร ดังนั้นเราสามารถหาปริมาตรได้หรือยัง ยังไม่สามารถหาปริมาตรได้ถูกไหม ต้องหารัศมีก่อน หารัศมีแล้วยังก็ต้องหาความสูงตรงจากสูงเอียงก่อน ถูกไหมคะ ดังนั้นถ้าโจทย์กำหนดสูงเอียงมา เราก็ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเข้ามาช่วยในการหาความสูงตรงนั่นเอง นะคะ วาด ฐาน นะคะ วาดกรวยอาจจะเบี้ยวๆนิดนึงนะลูกนะ ความสูง นะคะ นี่เส้นผ่านศูนย์กลาง เบี้ยวนิดนึงนะคะ เออเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเท่าไหร่ เส้นผ่านศูนย์กลางยาว สิบหก ดังนั้นเราต้องหา รัศมี รัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหม ดังนั้นรัศมียาวเท่าไหร่คะ อ่า ยาว แปด เซนติเมตร โจทย์บอกสูงเอียง สูงเอียงอยู่ด้านนี้นะ สูงเอียงคือด้านข้างๆนะคะ ยาว สิบเจ็ด เซนติเมตร นี่คือสูงเอียง เราต้องหาสูงตรงก่อน ถูกไหม ดังนั้นเราสามารถใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสหาสูงตรงได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราเขียนอธิบายก่อน อ่ะ กรวย มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบหก เซนติเมตร ดังนั้นจะมี รัศมี สิบหก หารสอง เท่ากับ แปด เซนติเมตร อืม กำหนดสูงเอียงมา ถูกไหม สูงเอียงยาว สิบเจ็ด เซนติเมตร ดังนั้นเรากำลังจะหา ความสูงของกรวยนะคะ โดยใช้ ทฤษฎีบทของพีทาโกรัส อ่า ทฤษฎีบทพีทาโกรัสว่าไงคะ ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองเท่ากับผลบวกของด้านประกอบมุมฉากนะคะ จับยกกำลังสอง นี่ตรงนี้เป็นมุมฉากเนาะ ความสูงต้องตั้งฉากกับฐาน ใช่ไหม ด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านที่ยาวที่สุดนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า สิบเจ็ด ยกกำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉากจับยกกำลังสองแล้วมาบวกกันเลยนะคะ ก็จะเป็น แปด ยกกำลังสองบวกกับ h ยกกำลังสอง สิบเจ็ด คูณ สิบเจ็ด ได้ สองร้อยแปดสิบเก้า แปด คูณ แปด ได้ หกสิบสี่ บวกกับ h ยกกำลังสอง เราก็จะย้าย หกสิบสี่ ไปลบออกจาก สองร้อยแปดสิบเก้า นะคะ แก้สมการย้ายข้างมาบวกย้ายมาเป็นลบ h กำลังสอง ก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า h เดียว ความสูงกำลังสองได้ สองร้อยยี่สิบห้า อะไรเหมือนกันคูณกันแล้วได้ สองร้อยยี่สิบห้า คะ นั่นก็คือ สิบห้า นั่นเอง ดังนั้นกรวยของเราสูงเท่าไหร่ ดังนั้นกรวย เพราะฉะนั้นกรวยมีความสูง สิบห้า หน่วยเดียวกันนะคะ เซนติเมตรนั่นเอง เราก็ได้ h เท่ากับ สิบห้า ละ อ่ะ เมื่อได้ความสูงแล้วหาปริมาตรได้ยังคะ อ่า หาปริมาตรได้แล้วนะคะ ปริมาตรของกรวย เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามพาย r ยกกำลังสอง h นะคะ ข้อนี้เราก็ใช้พายมีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ เนาะ เศษหนึ่งส่วนสามคูณ สามจุดหนึ่งสี่ รัศมีคืออะไรคะ รัศมีคือ แปด ก็ แปด คูณกันสองครั้ง แล้วก็คูณความสูง เมื่อกี้นี้ที่เราหาได้ก็คือ สิบห้า สามตัด สิบห้า ได้เหลือ ห้า อ่ะ แปดคูณแปดคูณห้า แล้วคูณกับ สามจุดหนึ่งสี่ ก็จะมีค่าประมาณเท่าไหร่ลูก จะมีค่าประมาณ หนึ่งพันสี่จุดแปดศูนย์ หรือจุดแปด ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ก็สรุปดังนั้น กรวยมีปริมาตรประมาณ หนึ่งพันสี่จุดแปด ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ อย่างที่คุณครูบอกนะคะ ในการเลือกใช้ค่าพายนะ ถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดมาให้หนูจะแทนด้วย สามจุดหนึ่งสี่ หรือประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดแม่เจ็ดไม่มีตัวหารเราก็เราจะได้ไม่ต้องหารเยอะไงนะคะ ไม่ว่าถ้าหารเยอะก็คือ สาม ก็ตัดไม่ได้ เจ็ด ก็ตัดไม่ได้ เอามาคูณกันอีกตัวหารก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด ต้องใช้แม่ ยี่สิบเอ็ด เนาะ บางทีท่องหรือตั้งคูณไม่คล่องนะคะ เราเลยเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งไปแทน ตัวอย่างที่สามนะคะ จงหาปริมาตรของกรวยอันหนึ่ง ซึ่งสูงเอียงยาว ยี่สิบหก เซนติเมตร สูง ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ข้อนี้โจทย์กำหนดสูงเอียงมา ยาว ยี่สิบหก แล้วก็กำหนดสูงตรงมา ยี่สิบสี่ เซนติเมตร โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหาปริมาตรอีกแล้ว ดังนั้นจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ยังไม่สามารถหาปริมาตรได้ถูกไหม จะหาปริมาตรได้ต้องรู้อะไรกันคะ อ่า ต้องรู้รัศมีก่อนนะคะ ดังนั้นเราต้องหารัศมีก่อน ก่อนอื่นเลยมาวาดรูปตามสิ่งที่โจทย์กำหนดมาก่อน อ่า วาดกรวย วาดส่วนสูง อืม แล้วก็วาดรัศมีเบี้ยวนิดนึงเนาะ อ่า นะคะ ด้านนี้ฐานกับส่วนสูงตั้งฉากกัน รัศมีอยู่ที่ฐานนะคะ สูงตรง ยี่สิบสี่ สูงเอียง ยี่สิบหก เราหารัศมีได้ไหม หาได้นะคะ หาจากทฤษฎีบทพีทาโกรัส หารัศมีนะคะ โดยใช้ทฤษฎีบทของพีทาโกรัส ทฤษฎีบทพีทาโกรัสว่าไง ด้านตรงข้ามมุมฉาก อ่า มุมฉากอยู่ตรงนี้ และด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้าน ยี่สิบหก ถูกไหม จับด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสอง ยี่สิบหก ยกกำลังสอง เท่ากับ สองด้านที่เหลือยกกำลังสองบวกกันเลยค่ะ ยี่สิบสี่ กำลังสอง บวกกับ r ยกกำลังสอง ยี่สิบหก คูณ ยี่สิบหก ได้เท่าไหร่ ได้ หกร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ เท่ากับ ยี่สิบสี่ กำลังสอง คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บวกกับ r ยกกำลังสอง ย้ายข้างไปค่ะ แก้สมการนะคะ หา r กำลังสอง เราก็จะย้าย ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ไปลบออกจาก หกร้อยเจ็ดสิบหก ลบกันเหลือเท่าไหร่คะ r กำลังสอง ลบกันเหลือ หนึ่งร้อย เนาะ r เดียว อะไรเหมือนกันคูณกันแล้วได้ หนึ่งร้อย นั่นก็คือ สิบ คูณ สิบ เป็น หนึ่งร้อย ดังนั้นข้อนี้กรวยจะมีรัศมียาวเท่าไหร่คะ สิบ เซนติเมตร อ่า ได้รัศมีแล้วหา ปริมาตรได้หรือยัง หาได้แล้วถูกไหม อ่า ปริมาตรของกรวย สูตรว่าไงคะ เศษหนึ่งส่วนสามพาย r ยกกำลังสอง h อ่า เปลี่ยนจากเครื่องหมายเท่ากับเป็นเครื่องหมายประมาณ เศษหนึ่งส่วนสามคูณ ข้อนี้ควรใช้พายเท่าไหร่ บอกสูง ยี่สิบสี่ รัศมี สิบ ดังนั้นเราใช้ สามจุดหนึ่งสี่ เนาะ แล้วก็คูณกับรัศมีที่เราหาได้เมื่อกี้นี้ สิบ คูณ สิบ เนาะ อย่าลืมนะคะ รัศมีกำลังสองนะคะ แล้วก็ความสูงที่โจทย์กำหนดมาแล้วก็คือ ยี่สิบสี่ สาม คูณ แปด ได้ ยี่สิบสี่ ดังนั้นตัดได้ แปด สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สิบ คูณ สิบ คูณ สิบ หมายความว่าเราเลื่อนจุดทศนิยมถอยหลังมาได้หนึ่งตำแหน่งถูกไหม ดังนั้น สิบ คูณ สิบ เป็น หนึ่งร้อย คูณด้วย หนึ่งร้อย เลื่อนจุดออกมาได้สองตำแหน่ง นั่นก็จะเป็น สามร้อยสิบสี่ คูณกับ แปด ก็จะมีค่าประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสอง ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง ดังนั้นนะคะ กรวยมีปริมาตร สองพันห้าร้อยสิบสอง ลูกบาศก์เซนติเมตร อ่า เสร็จแล้วหนึ่งข้อนะคะ ข้อนี้เนาะบอกสูงเอียงบอกสูงมา เราต้องหารัศมีก่อนนะคะ ไม่ยากนะคะ ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเข้ามาช่วย นักเรียนก็วาดรูปแล้วก็เขียนส่วนประกอบที่โจทย์กำหนดมาให้ถูกต้องเนาะ ขาดด้านใดก็หาด้านนั้นนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างที่สี่ จงหาความสูงของกรวยที่มีปริมาตร สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร และรัศมีของฐาน อ่า รัศมีของกรวย สิบห้า เซนติเมตร ข้อนี้โจทย์กำหนดปริมาตรมาแล้ว เห็นไหม กำหนดปริมาตรมาแล้ว สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วก็กำหนดรัศมีของกรวยมาอีก สิบห้า เซนติเมตร โจทย์ให้หาอะไรคะ โจทย์ให้หาความสูงของกรวย ดังนั้นเราสามารถหาความสูงของกรวยได้ไหม หาได้ ถูกไหม บอกปริมาตรมาแล้ว บอกรัศมีมาแล้วนะคะ ดังนั้นเราสามารถแทนสูตรปริมาตรของกรวยได้เลย ใช่ไหม นะคะ เขียนสูตรก่อน ปริมาตรของกรวย เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม พาย r ยกกำลังสอง h นะคะ ถ้าใครจำไม่ได้ก็จำเศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณสูงก็ได้นะคะ แล้วดูลักษณะของฐานเขาฐานเป็นรูปอะไรใช้ตัวนั้นนะคะ อ่ะ ข้อนี้บอกปริมาตรมาแล้วใช่ไหม ก็ใส่ไฟในฝั่งปริมาตรเลย สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ แทนค่าลงไปนะคะ ก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม ข้อนี้คุณครูจะใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะคะ เพราะว่ามันต้องย้ายข้างหาความสูงตัวเดียวเนาะ เดี๋ยวมันเป็นทศนิยม ถ้าเกิดมันอยู่ในตัวหารมันจะหารลำบากใช่ไหม ดังนั้นเราก็จะใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด แทน คูณกับรัศมีกำลังสอง แล้วก็คูณกับความสูง เนี่ยนะคะ เราต้องย้ายข้างไปนะคะ แก้สมการย้ายข้างฝั่งที่อยู่ติดกับ h ย้ายไปให้หมดนะคะ อ่า สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ค่ะ สามกับเจ็ดหารอยู่ใช่ไหม สามหารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณ เจ็ดหารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณนะคะ เสร็จแล้วตัวเศษนี่ เป็นตัวคูณย้ายลงมาหาร อ่ะ ยี่สิบสอง อยู่ข้างบนย้ายลงมาอยู่ข้างล่าง คูณกับ สิบห้า ข้างบน ลงมาอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ค่อยๆตัด ตัดเป็นไหมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูแสดงวิธีการตัดให้ดูข้อนี้ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ คูณสาม คูณเจ็ด ส่วนด้วย ยี่สิบสอง คูณสิบห้า คูณสิบห้า อ่ะ สามตัดกับ สิบห้า ก่อน ห้าตัดกับนี่ได้ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ได้ ก็หารด้วย ห้า ไป ห้าคูณอะไรใกล้เคียง สี่สิบเก้า ห้า เก้า สี่สิบห้า ถูกไหม เหลือเศษ สี่ นะคะ ก็เป็น สี่สิบห้า ห้าคูณอะไรได้ สี่สิบห้า ห้า เก้า สี่สิบห้า มีศูนย์อีกตัวหนึ่ง ห้าคูณอะไรได้ ศูนย์ นั่นก็คือ ศูนย์ นั่นเอง ต่อมาเอา สิบห้า ตัดต่อ ใช้แม่ ห้า ห้าคูณอะไรได้ สิบห้า ห้า สาม สิบห้า ห้าคูณอะไรใกล้เคียง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เหลือเศษ สี่ ถูกปะ ห้าคูณอะไรได้ สี่สิบเก้า ห้าอะไรคะ ห้า เก้า สี่สิบห้า ก็จะเหลือเศษ สี่ ห้าคูณอะไรได้ สี่สิบห้า แปด สี่สิบ เสร็จแล้ว สาม ตัดต่อได้ถูกปะ สามคูณอะไรได้ สิบเก้า สาม หก สิบแปด เหลือเศษ หนึ่ง สามคูณอะไรได้ สิบแปด สาม หก สิบแปด นะคะ ยี่สิบสอง ก็ตัดกับ หกสิบหก ได้ถูกปะ อ่า ยี่สิบสอง คูณ สาม ได้ หกสิบหก ดังนั้นตัวส่วนหมดแล้ว เหลือแต่ตัวเศษนะคะ จับตัวเศษมาคูณกัน สาม คูณ เจ็ด เป็น ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ดังนั้นกรวยนี้มี อ่า กรวยนี้มีปริมาตรเท่าไหร่คะ เอ้ย ไม่ใช่มีปริมาตรขอโทษค่ะ ดังนั้นกรวยนี้มีความสูง ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร อืม ถ้าโจทย์กำหนดปริมาตรมาให้แล้ว นักเรียนไม่ต้องใช้พีทาโกรัสเนาะ จากตัวอย่างนะคะ ทั้ง สี่ ตัวอย่างที่ครูกำหนดให้นักเรียนดูเนี่ย ที่ทำให้นักเรียนดูนะคะ ดูด้วยว่าโจทย์กำหนดอะไรมาเนาะ ถ้าบอกสูงเอียงมาเมื่อไหร่ ถ้ามีคำว่าสูงเอียง เราก็ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาช่วยในการหาคำตอบ นักเรียนก็วาดรูปแล้วเติมส่วนประกอบที่โจทย์กำหนดให้มาก่อนเนาะนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่โจทย์บอกปริมาตรมาแล้วนะคะ นักเรียนสามารถหารัศมีหรือความสูงได้เลยนะคะ ถ้าบอกปริมาตรมามันจะคำนวณง่าย ไม่ต้องเอาพีทาโกรัสเข้ามาช่วยนะคะ อ่า วันนี้คุณครูมีตัว เอ่อ มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำสี่ข้อด้วยกันนะคะ ดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ดูสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ แล้วดูสิ่งที่เขากำหนดให้มาว่าสามารถหายังไงนะคะ ถ้าบอกเส้นผ่านศูนย์กลางมานักเรียนก็ต้องหารัศมีก่อนนะคะ ถ้าโจทย์ยังไม่ได้บอกความสูง บอกสูงเอียงมา นักเรียนก็ต้องหาความสูงจากสูงเอียงก่อนโดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส บอกปริมาตรมาแล้ว นักเรียนก็แทนค่าลงไปในสูตรได้เลยนะคะ อ่า นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูสอนเกี่ยวกับปริมาตรของกรวยนะคะ แล้วก็ซึ่งแต่ละโจทย์เนี่ยนะคะ ไม่ได้บอกความสูงมาให้นะคะ บอกสูงเอียงมาเราก็ใช้พีทาโกรัสเข้ามาช่วย แต่ถ้าบอกปริมาตรมาแล้วไม่ต้องแล้วแทนค่าลงไปในสูตรได้เลย หลักในการเลือกใช้ค่าพายค่ะ นักเรียนสามารถใช้ได้ทั้ง ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือ สามจุดหนึ่งสี่ ถ้านักเรียนใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะคะ จะตัดที่ความสูงหรือตัดที่รัศมีก็ได้นะคะ อย่าลืมว่ารัศมีกำลังสองนะ r คูณ r สองครั้งนะคะ ในการทำแบบฝึกหัดนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนก็ถ่ายรูปลงอัลบั้มของตัวเอง ใส่อัลบั้มเดิมนะ ไม่ต้องเพิ่มอัลบั้มใหม่นะคะ ไม่ต้องเพิ่มอัลบั้มรายวันเนาะ ใครที่เพิ่มอัลบั้มรายวันอยู่ช่วยแก้ไขให้ครูในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมลงชื่อใต้คลิปด้วย เดี๋ยว หนึ่งร้อย คนแรกครูบวกคะแนนพิเศษให้ดีกว่านะคะ แล้วก็ขอรูปถ่ายขณะเรียนให้คุณครูด้วยหนึ่งรูปนะ เพื่อเป็นหลักฐานว่านักเรียนได้ดูคลิปจริงๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจดู และก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันนะคะ สวัสดีค่ะ